ตรงที่จอดรถนี้เมื่อก่อนเคยเป็นตลาดนะครับ แล้วทีนี้ มีคนให้ย้ายไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้ย้ายไปฝั่งโน้น หมดแล้วเมื่อคืนเมื่อเช้ายังยังมีอยู่ มาทางนี้หมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วครับ ย้ายไปหมดแล้วที่นี่ก็ไม่มีแล้ว นี่เป็นรถที่ผู้มา เยี่ยมเยียน ลุงพล
ของเขาเท่าไหร่ ตรงข้าวสาร
นี่เป็นแผงลอตเตอรี่
คือแบ่งกันสี่เมตรหมดเลยสี่เจ้าค่ะ
ใช่ปะ
เขาจ้างเท่าไหร่
<laughs>
ของคิวน่ะสองหมื่นกว่าค่ะ
ร้อยร้อย
สองหมื่นสามประมาณนั้นแหละค่ะแต่ของพี่มันสี่เมตรไงค่ะ
ครับ ครับ ว่า เวียนมาโผล่
สองหมื่นกว่านะไม่รวมค่าแรงนะ
พระแม่สารพีและหลวงปู่สุวรรณาคา นะครับเป็นจอดรถ ร้านค้าย้ายไปหมดแล้วครับ ย้ายไปหมดแล้ว นี่ฝั่งโน้นหมดแล้ว นะครับ อันนี้ชั่วคราวตั้งใหม่
มีไม่ได้พูด
พ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ฝั่งโน้นหมดแล้ว
เออปลาอะไรของเขาเล็กๆนะคะ ใช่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 ปลาหวานปลาอะไรนั่นแหละอาหารใต้อะ นั่นแหละเขาจะเอามาลงให้แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าโรงงาน มาลง
อ๋อนั่นกาแฟ กาแฟกกอกวันนี้ ขายเปล่าไม่ขาย
ใจแม่ไป
ขาย อ๋อวันนี้ขาย
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะอยากให้อยากให้ราคายายเป้ใช่ไหมครับผมโอเคครับรู้เรื่องครับ
ตาเป็น ตาไม่เป็นอะไรตาก็เป็นตายาย
รับป้าจำลองรับไอ้
คิด
ไอ้ครับผม
ถ้ามีความลับของแกเยอะแยะมากมายนะแกอยากให้ฉันเปิดโปงไหม
จ้า ตาไม่เป็นไรกลัวมาพลิกเข้าตาก็เลยใส่แว่นต
พี่น้องเอ่ย
ผู้ชายเซนซิทีฟโอ้สวัสดีครับพี่ผู้ชายเซนซิทีฟนะครับสบู่ไข่มุกดำนะครับป้าจำลองนะครับศูนย์
า ก็ใบสีนี้จะได้ใส่ตู้แช่บ่เนาะวันพี่น้อง
เก้า สาม ห้า เจ็ดสาม
พี่น้อง
สอง หกศูนย์สาม
เป็นอย่างแอดชิดจังพยายามหลบตาพี่เป้เพราะมันรู้ว่าพี่เป้มีความลับมันเยอะแยะมากมาย
ครับผม คืนคืนนี้นะ
อย่าใส่แว่นนี่หลบตาข้าเดี๋ยวนี้
นี่กำลังกำลังไลฟ์สดนะครับ
จริงจริงจริงๆใครอยู่ที่ช่องพี่เป้นะครับมาที่ช่องแม่จำลองได้นะครับตอนนี้ผมกำลังดันแม่ให้ถึงหนึ่งพันนะครับช่องช่องน้องกัปตันด้วยนะครับผม
จวดจวดน้ำกัน
ช่องเสือพาไปไม่มีคนดู
ช่องเสือพาไปช่องเสือพาไปไม่มีคนดู
ข้ามีความลับแกเยอะแยะนะ
มวนเนาะ ส่องแย่ร่องมาใช่ไหม
นี่นี่นี่ข้ามี
เจ้า
ส้มตำหอมมากเลยครับ
แกต้องสังเวยข้าด้วยส้มตำ
มาแล้วมาแล้วโอเคครับมาจากช่องช่องไหนครับมาจากช่องไหนบอกด้วยครับจะได้ย่อเย้ยครับผม มาจากช่องไหนบอกด้วยครับผมสบู่
ไป ช่วยกันดัน
อ่า
นะครับใครอยากซื้อสบู่นะครับ
ในร้องนะเด้อพี่น้องนะค่ะ
อยากซื้อโทรมา
ฝากช่องด้วย น้องนกเขียน
บ่อยากซื้อก็อยู่ซื้อ
น้องนกเขียนสิบสองครับ
พี่เป้ยังไม่รู้นะคะต้องให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเนาะ
จองนมทางโอ้ยธรรมดาละ บ่ลงนะครับผมขี่น้ำทางครับผม
อันนี้คือส้มตำ
ฮะ
ปูปลาร้าใช่ไหมป้า
ไม่อ่านเลยอ่านแล้วครับอ่านแล้วครับเดี๋ยวพี่เป้มาค่ะโอเคครับนี่พี่เป้มาเยอะๆนะครับ
ส้มตำอะไรครับ
มา
ส้มตำปูปลาร้าป้าจำลอง
พวกนี้
มาจากเป้มาจากเป้ครับมาจากเป้ครับมาจากช่องพี่เป้ครับผมมาจากช่องพี่เป้ครับดีมากครับผมขอบคุณมากนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมใครอยากได้สบู่
สวัสดีหกพันท่านนะคะที่อยู่กับพี่เป้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหกพันท่านนะคะ
หน้าขาวนะครับ ใช้แล้วขาวจริงๆครับ รักมาดามลองถ้าไม่ใช่สบู่แล้วไม่ขาวชิดรับรองชอบ
นี่นี่ค่านี่ชิด
เอ่อชอบฟ้อง
หกพันท่าน
เอ้ยยังก็ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อย
พร้อมที่
มาจากพี่เป้ค่ะมาจากเป้ไม่นี่ไม่ได้ไม่ได้มาจากพี่เป้ไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
พร้อมที่สิ หกพัน อ่ะอยู่น้ำกันนี่อยู่น้ำกัน
เออมามาจากพี่เป้นะครับมาจากพี่เป้แล้วมาจากน้องกัปตันด้วยนะครับมาจากน้องกัปตันด้วยนะ
อย่า นี่ชิดอย่าให้ข้าได้ถอดหมวกแกนะ
มีแบบจริงใจสนุกสนานด้วยแก๊งสนุกสนานแก๊งนี้ครับโอ้ย
ขันแขวมันพี่น้อง
อย่าอย่าให้ราคา